กระเป๋าผ้า Color of Life เติมสีสันให้กับทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็น
สายกิน สายเที่ยว
สายทำงาน สายสปอร์ต
สดใส
ทันสมัย
เข้าได้กับทุกลุค
กระเป๋าผ้าแคนวาสที่ระลึกงานประจำปี Montfort Variety Edutainment 2025 Colours of Life เปิดพรีออเดอร์แล้วในราคาเพียง 399 บาทเท่านั้น รับสินค้าได้ตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคมนี้ ห้ามพลาด ของมีจำนวนจำกัด